สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็พาบ่าวดิวกับบ่าวเปาไปเลาะเก็บเห็ดคือเก่านะครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังออก พากันหาก็ได้อยู่ดอกครับ ได้อยู่ได้กินอยู่ตามประสานั่นแหละ หาแล้วแล้วก็ลงเมือ แต่ว่ามื้อนี้ตอนลงเมือนั่น ผมก็ให้บ่าวดิวกับบ่าวเปานี่หาสัญลักษณ์ลงเมือเองนะครับ ผมได้ถิ่มสัญลักษณ์ไว้
ขามัน
นี่ เหตุการณ์จะเป็นจั่งใด บ่าวดิวกับบ่าวเปาจะหาสัญลักษณ์เห็นบ่ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ
ดอกงามบ่ โอ้ ขายาวเลยตัวนี้ เห็ดผึ้งชาดครับ เอาใส่ ใส่ โอ้ เอา หนึ่ง สอง สาม หมดเด้อ ใส่อีกดอกหนึ่ง มีอีกบ่ เขี่ยเบิ่งดู เด้ เออ เอา ขาดเบิด หมุนเบิดเลย โอ้ย พากันเมือหรือยัง อยากเมือละ โอเค โอเค อยากเมือแล้วบาดนี้ เมือทางใดเหรอ เมือทางใด แม่นบ่ มันจื่อจำทางบ่ได้เด้อบาดนี้ เฮ็ดจั่งใด ผู้ใดซอยกันหาสัญลักษณ์เด้อบาดนี้ เอา ผู้ใดเขียนสัญลักษณ์ เอา สัญลักษณ์อยู่ทางไหนบาดนี้ ถ้าเราบ่เห็นสัญลักษณ์เมือบ่ถืกทางเด้ ถืกทางอยู่บ่นี่ ถืกทางบ่ ทางไหน ทางนั้นบ่ เอาไปซั่น เอาไปทางนั้น เอา เอาไป ทางไหน สัญลักษณ์อยู่ไส เอา มันสิเมือถืกทางเนาะบัดนี้ เออ มีคน มีคน ไปหาเพิ่นดู ทางเมือดอนเขียดไปทางใดหั่น ไปถามเพิ่นดู เฮามาทางนี้ติ ได้ ฮะ อยู่ไส แม่นบ่ มันคือกันเบิดเด้เป๋าเอ้ย สัญลักษณ์อยู่ไส ฮะ ทางนั้นเฮาไปหามาเด้น่ะ ทางนั้นฮะ บ่แม่นทางเมือเด้ล่ะ เฮาหามาทางนั้น มันบ่แม่นทางเมือเฮา เฮาสิเมือทางใด ไปทางพู้นก็ไปฮอดห้วย นั่น เฮามานั่งเซาเมื่อยบ่อนนี้ เออ ทางพุ้นบ่ เอา ไป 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 ซั่น มันทางพุ้นติ ไสสัญลักษณ์อยู่ไส เอา เขาว่าไปทางพุ้นหั่น ไส แม่นบ่ แม่นสัญลักษณ์อยู่บ่ ไสกกใด กกนี้ โอ้ โอ้ มันย้อนแสงบ่เห็นกล้อง โอ้ นี่เนาะ สัญลักษณ์เนาะ โอ้ กลับบ้านถึกแล้วครับบัดนี้ กลับบ้านถึกแล้ว สรุปผลงานมื้อนี้ครับ อันนี้ของผมครับ บ่ถึงครึ่งตะกร้านะครับ เกือบครึ่ง ของบ่าวเปาครับ บ่าวเปานะครับ ได้แกงหม้อหนึ่งครับ บ่าวเปา ของบ่าวดืดจ้ะ โอ้ ก็ได้แกงอยู่ครับ นี่